ารย์ดร นพดล พูลสวัสดิ์และท่าน ดรเด่นคุณมัทวานุกูลนะคะ เราเป็นตัวแทนของท่าน ผู้อำนวยการศักดิ์นิพนธ์นะคะ ผู้ที่จะเป็นตัวแทนนำเสนอนะคะ นำโดยท่านดรพุทธิชัยกันตรงนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมงคลโคทาวาสค่ะ และดิฉันศึกษานิเทศอารีแก้วสถิตวงศ์ นะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสองนะคะ ค่ะ จากการที่ที่เรานำเสนอเรื่องนี้ก็คือเรื่องของยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสองนะคะ ค่ะ จากพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ภาคผนวกหกนะคะ เกี่ยวกับด้านมาตรฐานและการประกันคุณภาพ รวมทั้ง ตาม กฎกระทรวงว่าด้วยระบบหลักเกณฑ์และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษา นะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และประกาศสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่องการกำหนดหลักเกณฑ์ และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายในนะคะ รวมทั้งนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ที่กำหนดไว้ในยุทธศาสตร์นะคะว่า จะต้องส่งเสริมด้านประกันคุณภาพภายใน ค่ะ แล้วจาก ผลการประเมิน ภายนอกนะคะ สพสนะคะ ในรอบแรกนั้นนะคะ ถึงร้อยละ หกสิบห้า ของสถานศึกษานะคะ ที่มีกว่า สามหมื่น แห่งระดับประเทศนะคะ ที่พบว่า เป็นสถานศึกษาที่ไม่ผ่านการประเมินนะคะ ส่วนในด้านคุณภาพนักเรียนนั้น พบว่าสถานศึกษาที่จัดการศึกษาระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา จำนวน สองหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ แห่งนะคะ ที่ มี มาตรฐานนะคะ ที่ได้รับการผ่านนั้นไม่เป็นไปตามเกณฑ์นะคะ สำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาการเขตสองของเรานั้น จากผลการประเมินคุณภาพการจัดการศึกษา เราจะพบเราได้พบว่าผลสัมฤทธิ์ ของการประเมินด้านการขับเคลื่อนตามนโยบายตามกลยุทธ์นั้น โดยภาพรวมแล้วมีค่าเฉลี่ยเพียง สองจุดแปดสาม คะแนน ในด้านที่สองคือด้านผลสัมฤทธิ์และด้านการทดสอบระดับชาติหรือว่า โอเน็ต นะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เราพบว่าในทุกกลุ่มสาระนั้น จะมีผลสัมฤทธิ์ซึ่งต่ำกว่าระดับประเทศนะคะ และในด้านที่สามผลการประเมินการประกันคุณภาพภายนอกของสมศนั้นเราพบว่าในรอบสองของเราที่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากจำนวนโรงเรียนในเขตของเราทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด โรงเรียน ได้รับการรับรองเพียง ห้าสิบเจ็ด โรงเรียนนะคะ เป็นร้อยละ แปดสิบจุดสองแปด นะคะ จากปัญหาที่พบดังกล่าวนะคะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง จึงได้นำข้อมูลจากผลการประเมินคุณภาพทั้งภายในและภายนอกนะคะ มาวิเคราะห์สังเคราะห์และหายุทธศาสตร์ในการวางแผนเพื่อพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น ในปีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และจากผลการติดตาม งานตามแผนและกระบวนการที่วางไว้ของคณะกรรมการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษา เราพบว่าโรงเรียนทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด โรงเรียนของเรานั้น มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในตาม แปด องค์ประกอบนะคะ และโรงเรียน สิบสี่ โรงเรียนของเราที่ยังไม่ผ่านการประเมินภายนอกรอบสามนั้น ก็ผ่านการประเมินภายนอกอย่างเต็ม เพราะนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น เขตพื้นที่การศึกษาสมุทรปราการเขตสองของเรานั้น โรงเรียนทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด โรงเรียนนั้น ผลการประเมินภายนอกของเราผ่านทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด โรงเรียนนะคะ ค่ะ และจากสภาพปัญหาดังกล่าวซึ่งต้องสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสองนะคะ ที่จะต้องได้รับการพัฒนาคุณภาพในองค์กรอย่างต่อเนื่องนะคะ เราจึงได้ดำเนินโครงการนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินกิจกรรมนี้ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการศึกษาวิจัยของเรานั้น ก็เพื่อศึกษาสภาพปัจจุบัน และและความต้องการเกี่ยวกับระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง สอง เพื่อกำหนดยุทธศาสตร์ การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม เพื่อพัฒนายุทธศาสตร์ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และ สี่ เพื่อประเมินผลการใช้กลยุทธ์การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ
ครับจากจากการสะท้อนถึงปัญหาการ ประกันคุณภาพภายในของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรปราการเขตสองนะครับจึงเป็นที่มาของการกำหนดถึงวัตถุประสงค์และก็แนวทางในการ แก้ปัญหา จากแนวทางการแก้ปัญหานำมาสู่นะครับกรอบแนวคิดทฤษฎีที่จะนำมาแก้ปัญหาเราคำนึงถึง ผลสัมฤทธิ์และก็คุณภาพการประกันคุณภาพภายในที่จะเกิดขึ้นกับสำนักงานเขต เราก็ได้ศึกษาแนวคิดของยุทธศาสตร์การบริหารจัดการแนวคิดของการประกันคุณภาพการศึกษาสภาพข้อมูลปัจจุบันและความต้องการการประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนแล้วก็ผลการวิเคราะห์จากเอกสาร การวิเคราะห์ SWOT ในจุดแอ่งจุดแข็งจุดด้อยของโรงเรียนนะครับนำมาสู่การกำหนดกรอบ กรอบของยุทธศาสตร์ในการพัฒนาเพื่อการประกันคุณภาพเป็นการเป็นกรอบทฤษฎีในการแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ที่เรากำหนดได้จากการศึกษาจากการวิจัยเชิงสำรวจและการวิเคราะห์ในเอกสาร และการวิเคราะห์ SWOT รวมทั้งแนวคิดทฤษฎีการบริหารจัดการมาสู่ ยุทธศาสตร์ห้าตัวประกอบด้วยพอดีในกรอบทฤษฎี เครื่องมันเปลี่ยนฟอนต์นะครับก็เลยอาจจะมองไม่เห็นยุทธศาสตร์ที่กำหนดก็คือยุทธศาสตร์ของการบริหารจัดการ ยุทธศาสตร์ของการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของบุคลากร ยุทธศาสตร์ การส่งเสริมบุคลากรยุทธศาสตร์การ นิเทศและติดตาม Coaching and Monitoring นะครับแล้วก็ยุทธศาสตร์ของการวัดและประเมินผล ทั้งห้ายุทธศาสตร์นี้เป็นแนวทางของการแก้ปัญหาเป็นการวิจัยเชิงพัฒนาเพื่อการประกันคุณภาพนะครับ ผลจากการดำเนินการในการทั้งห้ายุทธศาสตร์จะปรากฏผลก็คือ สิ่งที่เราต้องการซึ่งเป็นตัวแปรตามก็คือผลการประเมินยุทธศาสตร์และก็ผลกระทบจากการดำเนินการในการดำเนินการยุทธศาสตร์อันนี้คือที่มาของการกำหนดยุทธศาสตร์ ของการวิจัยการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษานะครับจากแนวคิดดังกล่าวนะครับมาสู่ขอบเขตของการศึกษาก็จะประกอบไปด้วยขอบเขตด้านเนื้อหาคือยุทธศาสตร์ของการบริหารจัดการ การบริหารยุทธศาสตร์การเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานยุทธศาสตร์การพัฒนาและส่งเสริมยุทธศาสตร์การนิเทศ coaching และ monitoring นะครับและการติดตามและยุทธศาสตร์การวัดผลประเมินผล กับขอบเขตทางด้านตัวแปรตามนะครับซึ่งเป็นการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาในแปดด้านที่ประกอบด้วยการกำหนดมาตรฐานการจัดทำแผนการจัดระบบการบริหารสนเทศ แล้วก็ ขอบเขตของการผลกระทบที่เราจะดำเนินการประชากรที่เราใช้ก็คือผู้บริหารครูและบุคลากรในสถานศึกษานะครับกลุ่มตัวอย่างก็เป็นผู้บริหารโดยใช้วิธีการแบบเจาะจงนะครับ การประกันก็คือการดำเนินการขั้นตอนของการดำเนินการในการดำเนินการวิจัยขั้นที่หนึ่งเราแบ่งเป็นสี่ขั้นตอนขั้นที่หนึ่งก็คือการสำรวจนะครับการสำรวจในสภาพปัจจุบันและความต้องการแล้วก็การวิเคราะห์เอกสารอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับเข้าสู่กระบวนการสำรวจการวิเคราะห์เอกสารและการสวอตในจุดแข็งจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละโรงเรียนนะครับแล้วก็มาเข้าสู่การสนทนากลุ่มเพื่อ ให้ได้ยุทธศาสตร์ในจุดที่หนึ่งจากขั้นตอนที่หนึ่งเข้ามาสู่ขั้นตอนที่สองนำมาสู่การประยุกต์เป็นรวบรวมยุทธศาสตร์นะเป็นการกำหนดยุทธศาสตร์แล้วก็สร้างเครื่องมือในการดำเนินการเพื่อการประกันคุณภาพ ขั้นตอนที่สามก็เข้าสู่ของการพัฒนานะครับ การสร้างยุทธศาสตร์เข้าสู่ของการพัฒนายุทธศาสตร์ก็โดยผู้เชี่ยวชาญสัมมนาอิงผู้เชี่ยวชาญเพื่อประเมินความสอดคล้องความเป็นไปได้ความเป็นประโยชน์ของยุทธศาสตร์แล้วก็สู่การนำไปใช้ในขั้นตอนที่สี่จากการนำไปใช้ก็คือหลังจากการนำประเมินระยะสองครั้งประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ประเมินหลังจากการใช้ยุทธศาสตร์อันนี้คือขั้นตอนของการดำเนินการตามระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาสมุทรปราการเขตสองนะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็จะเป็นแบบสอบถามนะครับแบบรวบรวมข้อมูลแบบตรวจสอบ แล้วก็นะครับแบบประเมิน การเก็บรวบรวมข้อมูลก็ใช้วิธีการที่ สำนักงานเขตขอความร่วมมือจากทางโรงเรียนนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลก็ใช้สี่ระบบผลจากการดำเนินการตามการระบบการประกันคุณภาพเราจะพบว่า นะครับ โดยภาพรวม นะครับความต้องการ สภาพปัจจุบันการดำเนินการอยู่ในระดับที่มากและความต้องการของการประกันคุณภาพอยู่ในระดับมากที่สุดนะครับอันนี้เป็นผลจากการศึกษาสภาพการดำเนินการของ การประกันคุณภาพการดำเนินการของ โรงเรียนในสถานศึกษาเขตสองแล้วก็ สิ่งที่การพัฒนาคุณภาพเกี่ยวกับการประเมิน การประเมินการประเมินของยุทธศาสตร์ในด้านความสอดคล้องในด้านความเหมาะสมความได้ก็อยู่ในระดับที่มากเช่นกันอันนี้คือแนวทางการดำเนินการแล้วก็ส่วนตัวอื่นๆนะครับการกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนายุทธศาสตร์ก็เป็นเรื่องของ การสัมมนาอิงผู้เชี่ยวชาญ ก็การพัฒนาระบบคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรปราการเขตสองก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับ
ครับขอบคุณคณะวิจัยจากสปปสมุทรปราการเขตสองนะครับ มีประเด็นคำถามขอดูเฟรมที่เป็นยุทธศาสตร์ห้าด้านใช่ไหมครับ
ครับห้าด้าน
ยุทธศาสตร์ห้าด้านนะครับ ถ้าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดถ้าเข้าใจผิดอธิบายเพิ่มเติมด้วย คือการได้มาซึ่งยุทธศาสตร์ห้าด้านเกิดจากการศึกษาเอกสารศึกษาการสำรวจทำสวอตทำวิเคราะห์เอกสารวิเคราะห์ผล
สวอป ทำการวิจัย
ผล การวิจัย
การวิจัยศึกษาสภาพความต้องการอันหนึ่งครับ
ครับ คือเกิดจากตรงนั้นแล้วยุทธศาสตร์ตรงนี้ มีความประสงค์ที่จะนำไปใช้ในเรื่องของระบบการประกันคุณภาพ
ครับ
ในโรงเรียนในสถานศึกษาในสปปสมุทรปราการเขตสองถูกไหมครับ
ครับ
โดยมี
เครื่องมือ
โดยมีเครื่องมือ
ครับมีคู่มือดำเนินการ
ของยุทธศาสตร์ก็คือคู่มือคู่มือยุทธศาสตร์ก็คือมียุทธศาสตร์หนึ่งหนึ่งเรื่องก็คือคู่มือหนึ่งเล่ม
ครับคู่มือดำเนิน ครับ
ใช่ไหมครับทีนี้ข้อคำถามก็คือว่า ในกระบวนการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ที่ว่านี้ ลองทีมคณะวิจัยลองอธิบายให้ฟังได้ไหมครับว่า กระบวนการทำงานของโรงเรียนตามระบบประกันคุณภาพโดยยุทธศาสตร์เนี้ย ทำอย่างไรต่อเนื่องกันอย่างไร พอจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆได้ไหมครับ
ครับการดำเนินการประกันของตามคู่มือนะครับอย่างแต่ละเรื่องเช่นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็มีการอบรมผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือผู้บริหารครูและบุคลากรให้เข้าใจในแนวทางการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ห้าด้านนะครับเมื่อเข้าใจตามคู่มือแนวทางวิธีการดำเนินการแล้วก็ ผู้บริหารครูก็นำไปใช้ในแปดในในใช้ยุทธศาสตร์ตัวนี้ในในการดำเนินการเพื่อการประกันในแปดด้านแต่ละด้านแต่ละด้านแต่ละด้านครับส่วนวิธีการก็มีหลายๆวิธีการคือเบื้องต้นก็คือมีโครงการและกิจกรรมต่างๆที่เข้าไปร่วมในยุทธศาสตร์แต่ละยุทธศาสตร์นะครับแต่ว่า ก่อนจะนำคู่มือไปใช้ทางโรงเรียนก็ได้ประชุมผู้บริหารคณะครูแล้วก็ บุคลากรที่เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจแล้วก็ให้เอายุทธศาสตร์ตัวนี้ไปใช้ก็จะมีแต่ละด้านแต่ละด้านและมีตัวชี้วัดแต่ละตัว ในแต่ละยุทธศาสตร์นะครับ โดยการประชุมสัมมนาแล้วก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในในให้กับผู้บริหารนะครับเพื่อทำความเข้าใจให้เกิดความเข้าใจในก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ
ยุทธศาสตร์นี้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้ว คณะวิจัยพอจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ไหมครับว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรที่ทำให้กระบวนการใช้ยุทธศาสตร์ ในระบบประกันคุณภาพของสถานศึกษาไม่เป็นไปตาม ที่คาดหวังมีไหมครับ
จากการดำเนินการที่ประเมินโดยก่อนดำเนินการนะครับก็พบว่า บุคภาพรวมนะครับของโรงเรียนที่ดำเนินการอย่างเมื่อกี้ที่ผลที่ออกมาก็คือการประกันทั้งแปดด้านในภาพรวมอยู่ในระดับที่ ที่มากนะครับแล้วก็ผล ผลสัมฤทธิ์ในส่วนหนึ่งแล้วก็ผลของการดำเนินการในภาพรวมในบางตัวชี้วัดก็อยู่ในระดับที่สูง ที่ที่สูงนะครับแต่ว่าตัวอื่นที่ ที่ที่เรายังยัง ยังสรุปยังไม่ได้ก็ยังมีอยู่บางตัวนะครับเพราะว่าผลของการดำเนินการยุทธศาสตร์ยัง ยัง ยังแปลผลยังไม่จบมากนะครับที่
โอเคครับก็ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ